สบายดีทุกคนวันนี้ทิพย์มีเรื่องดีจะมาบอกเนะาะจากสบให้กับมีศกดีคือกันเนาะเนื่องจากว่ามีโควิดเข้ามาเนาะเราบริกับไปลิ่นบุญไปใหม่ยอยู่ที่เราแล้ววะทางรงเฮียนเขาจิตจัดงานให้สะพะานักศึกษาเราอยู่แขวงสุรานแต่งตัวแล้วก็ไปเบิ่งน้ำกันเนาะว่าเป็นแนวใดจิมวนหรือบอ่อลราเป็นแนวใดเขาจัดพาเข้ามี ส,สั่งซ้ำน้ำกันเลยหนึ่งเนาะแล้วเขาไปเบิ่งน้ำกันเลยว่าเป็นแนวใดหจมวนหรือบอไเด้ไม่ได้ถิมยู่ในงานแล้วเนาะโคันดูแลเลยเน์ไหนไอบุญปีใหม่ของลา เพี่เขาเจ้าจัดงานให้สปอร์ตเราเลยเพราะว่าพี่นี่มันมีโควิดนแยบ่ได้กลับบ้านเราพระเจ้าจัดโรงเรียนให้เลยทางยูเฮียนเขาเจ้าจัดให้เนาะครูบอลมัดเพลงให้